บ่คิดเลยว่าสิได้มาเป็นคนเสียหลัก เหล้ายาบ่แม่นของยาก แต่มื้อนี้ปากกินแต่น้ำเมา เคยแต่งตัวดี ฟอร์มดี มาดดีไม่เบา มื้อนี้ละบ่คือเก่า จักหนวดจักเคราปานมา บ่คิดจักเทื่อ ว่าแต่เมียนั้นดีตลอด หลายเดือนหลายปีนอนกอด น้ำเต้ากะยอดบ่เคยปล่อยปละ อยากได้มือถือรุ่นใหม่จัดให้ดังว่า แต่พอได้เครื่องนี้มา เวลาสองเราน้อยลง นั่งจ้องนั่งจิ้ม จากพ้องยิ้มบนโลกออนไลน์ ให้เกียรติเขา เฮาบ่ก้าวก่าย ไว้วางใจในความซื่อตรง อันบ่คาดฝัน ได้ยินไทบ้านซากันโป่งโป่ง หัวใจสลด พอปานขับรถ นั่นแล่นเลยโค้ง ข่าวร้ายเขาได้นำส่ง เว้าแบบบ่จงเมียเฮาเจ้านี้ บ่คิดเลยว่าสิได้มาเป็นคนแพ้พ่าย ฮู้สึกโตว่าโง่เป็นควาย มันก็สายไป ทุกข์หลายยามนี้ ที่พึ่งทางใจ ดับความอายความช้ำที่มี ทางแก้ก็คือดีกรี พักนี้ขอเมาทำใจ